สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูโต๊ะคอมพิวเตอร์ของปอยกันค่ะ ตอนนี้ปอยซื้อจอมาเพิ่มเป็น 2 จอนะคะ เป็นจอขนาด 24 นิ้วยี่ห้อ AOC ค่ะ จออันนี้ปอย search หารีวิวมาว่าเป็นจอที่ทั้งคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกนะคะ จะมีจอทางซ้ายแล้วก็ทางขวา 2 จอค่ะ มี 2 จอแบบนี้ก็ช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะ ปอยเอามาเชื่อมต่อกับ MacBook ค่ะ นี่ค่ะ จอหนึ่งจะเชื่อมกับสาย HDMI อันนี้นะคะ แล้วก็อีกจอหนึ่งจะเชื่อมกับพอร์ต Mini Display ค่ะ สำหรับจอปอยก็ใช้ขาตั้งแบบนี้นะคะ ใช้หนีบกับโต๊ะค่ะ มาดูที่ด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นขาตั้งลักษณะนี้นะคะ สามารถขยับปรับองศาได้ทั้งซ้ายขวาบนล่างเลยค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างจะหนีบกับโต๊ะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นที่หนีบลักษณะนี้นะคะ ใช้ขาตั้งแบบนี้ก็ดูสวยงามค่ะ แล้วก็พวกสายแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ปอยเอาใส่กล่องไม้อันนี้ไว้นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องไม้ของอิเกียค่ะ เก็บพวกอะแดปเตอร์ในกล่องไม้จะได้ไม่รกสายตานะคะ เดี๋ยวปอยจะเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ กล่องไม้จะมีรูฝั่งนึงค่ะ สามารถให้สายออกมาได้นะคะ แล้วก็ตรงที่หน้ากล่องไม้ปอยก็เอาต้นไม้ของอิเกียวางไว้ค่ะ แล้วก็เทียนหอมนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการนั่งทำงานค่ะ แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ แล้วก็หูฟังบลูทูธค่ะ เป็นรูปแซลลี่แล้วก็หมีเบานะคะ เข้าชุดกันเลยค่ะ วางแล้วก็ดูน่ารักดีนะคะ ส่วนที่ด้านหน้าตรงนี้อันนี้จะเป็นบลูทูธคีย์บอร์ดค่ะ อันนี้เป็น Logitech K480 นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับ MacBook ได้ดีเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมาส์ Logitech Pebble M350 นะคะ อันนี้ก็เชื่อมต่อกับ MacBook ได้ดีเหมือนกันค่ะ สำหรับโต๊ะที่ใช้วางคอมก็จะเป็นโต๊ะของอิเกียนะคะ จะเป็นโต๊ะรุ่นลินมูนค่ะ ความยาวโต๊ะ 120 เซนติเมตรนะคะ เอามาใช้คู่กับเก้าอี้สีขาวตัวนี้ค่ะ เก้าอี้สีขาวตัวนี้ก็นั่งสบายดีนะคะ เป็นมุมทำงานที่โอเคเลยค่ะตอนนี้ สำหรับส่วนอื่นๆของห้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ปอยก็เปลี่ยนภาพแปะผนังเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางอันนี้ค่ะ ตอนนี้ปอยเปลี่ยนตรงนี้มาวางที่วาง iPad นะคะ แล้วก็พวกหนังสือปอยเอาไปวางไว้ที่ด้านล่างแทนค่ะ ช่วงนี้ปอยจะจัดห้องให้อยู่ในโทนสีขาวนะคะ โต๊ะหัวเตียงก็ใช้ผ้าปูโต๊ะสีขาวลายตารางค่ะ เข้ากับชุดผ้าปูที่นอนนะคะ เป็นผ้าปูที่นอนลายตารางเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมนั่งทำงานที่พื้นนะคะ อันนี้เป็นต้นบัวบกโขดที่ปอยเลี้ยงไว้ค่ะ อันนี้เลี้ยงมานานแล้วนะคะ แต่น้องไม่มีใบเลยค่ะ มีแต่ก้านแล้วก็ดอกเล็กๆนะคะ แต่ก็ดูน่ารักดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับห้อง Work from Home ของปอยในช่วงนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ